อยากไปนอนฟังเสียงฝน อยากไปหาเก็บเห็ด บ่อยากเข้าป่ารกๆ ที่ยุงหลายๆ แนะนำสถานที่หม่องนี้เลยจ้า เห็นแล้วเป็นจั่งใดแน่ค่ะ บ่แม่นสารวัตรเด้ค่ะ นี่คือบ้านพักโฮมสเตย์ มีแอร์อยู่เด้อ แต่ว่าเป็นแอร์ธรรมชาติค่ะ นอนยามมื้อคืนนี่แทบสิบ่ได้เปิดพัดลมเลย เพราะว่าต้นไม้หลาย บรรยากาศดี บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นแฮงค่ะ หม่องเก็บเห็ดก็ติดเดิ่นเฮือนนี่ละ เดี๋ยวสิพาไปฮู้จักเจ้าของบ้านเพิ่นค่ะ
สวัสดีจ้า อันนี้บ้านสวนยายแขกเด้อ เป็นเทิงโฮมสเตย์ มื้อนี้กิจกรรมบ้านสวน มีป่าเห็ดอยู่ทางพุ้น สิพาเขาไปเก็บป่าเห็ดแบบธรรมชาติ เก็บได้ก็ได้ เก็บบ่ได้ก็คือบ่ได้ เชิญตามมาเลยเด้อค่ะ ตาพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้า
เสียม เสียมอยู่ไสเสียม
ไปหา
เสียมไปนำเด้อ
ค่ะ
เอ้า
พร้อมซุอย่างแล้วก็ไปกันเลยเด้อจ้า เนี่ย อุปกรณ์เพิ่นก็สิอยู่เลาะอ้อมๆ แอ้มๆ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นพี่ชายเพิ่นเด้อค่ะ ตาบน ลาวแบกบ่จกสิไปหยังนอ เฮาต้องตามลาวไปคือกันเด้อค่ะ ก็สิมีสองงานให้เบิ่งค่ะ บ่ว่าจะไปหาเห็ด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิไปติดตามตาบนกับยายแต๋ว นี่แหละค่ะ ป่าอยู่ข้างหลังเป็นใด อยู่ไกลบ่ บ่ไกลจักเม็ด เอา เฮาก็ย่างเข้ามาก็พ้อเห็ดแล้ววันนี้แหม เบิ่งดู ยายแขกลาวพามาเบิ่งเห็ดค่ะ ขนาดลาวมาเก็บซุมื้อ มาเช้ามาแลงก็ยังได้เก็บอีกคือเก่า มื้อนี้บ่เน้นเคลียร์ค่ะ เน้นเปิด เน้นบริหารสายตาค่ะ จดๆ จ้องๆ หาดอกเห็ดเอา จุนี่สิได้จักดอกน้อ มีแต่ดอกงามๆ ค่ะ เห็ดเผิ้งขาวเฮาก็โป่งผู้ลู่พี่ลี่เกิดขึ้นมา แค่เปิดหัวย่างเข้ามาบ่พอนาทีก็มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ เฮาต้องติดตามเบิ่งตอนต่อไปนำ
ดอกหนึ่ง นี่คือดอกหนึ่ง นี่คือธรรมชาติของเขาล้วนๆ เก็บได้ก็ได้คือว่าล่ะ เก็บบ่ได้ก็คือบ่ได้ นี่ค่ะ นี่ มาล่ะ มา นี่ของแท้
โอ้
นี่ของแท้ นี่อีกเด้อ นี่ อ้าว คุณยายคนเก็บ เก็บไป
แต่ว่าอันนี้อย่าเอาเบิดซุดอก
มา มา บาดนี้มาสิมา
นี่ดอกแดงเด้อนี่ อันนี้จ่งดอกใหญ่นี่ไว้ให้แน่นี่ ให้มันบาน
มันก็เป็นไข่กัน
อันนี้ มาบาดนี้
โอ้ ว้าว ว้าว
จ่งดอกนี่ไว้ให้แน่ ไว้ให้มันบาน สองดอกนี่เอาเลย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวยายอ่ะ นี่เด้อ นี่คือเห็ดอยู่สวนเฮาที่เกิดจากธรรมชาติ
ส่วนฝั่งทางนี้เด้อจ้า ก็สิเป็นตาบนกับยายแต๋วเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันนอ เว้าอ้อมๆ แอ้มๆ อยู่ มาจอบฟังจักหน่อยหนึ่งกันนะ พอได้ใจความสำคัญของหน่วยสอดแนมแล้วก็ฮ้องอ๋อขึ้นมาทันทีเลยเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นกำลังสิปลูกในส่วนของที่เป็นโรงเชื้อเห็ดนะคะ ยายแต๋วลาวก็สิกอง กรองน้ำก็คือว่าให้น้ำใสบริสุทธิ์หลายที่สุดแฮงค่ะ ก็คือบ่ต้องมีสิ่งเจือปน บ่ว่าจะเป็นขี้ฝุ่นหรืออิหยังต่างๆ ลาวก็สิเอาน้ำเชื้อของเห็ดละโงก เห็ดป่าต่างๆ รวมกันลงไปจ้า อัตราส่วนที่ใส่เด้อจ้า เชื้อเห็ด 1 ขวดผสมกับน้ำเปล่า 20 ลิตร สำหรับตาบนเพิ่นก็สิใส่บักจกก้นรอบๆ บริเวณโคนต้นไม้ค่ะ กะว่าฮากต้นไม้เพิ่นฮอดไส เฮาก็สิเอาเชื้อเห็ดโรยไปรอบๆ ค่ะ ป่าหม่องนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์คือเก่าอยู่เด้ค่ะ เห็ดที่ได้ก็สิเป็นเห็ดธรรมชาติค่ะ แต่ว่าเฮาก็อยากปลูกเพิ่มเนาะ เพื่อที่ว่าฤดูกาลหน้าเห็ดก็สิออกหลายคือเก่าค่ะ กะว่าแบบย่างเข้ามาแบบฮ้องๆ แบบที่ว่าด้วยความตื่นเต้นอีหยังประมาณนี้แหม
กำลังออก
โอ้
สังเกตแต่ก็เห็นเพิ่นกำลังออก เพราะว่าเห็ดบักเมาก็มี บักเมาอยู่สวนก็มี บักเมาธรรมชาติบ้านเฮา บักเมาเดิม หากินยากอยู่ คันบ่เข้าป่าก็บ่ได้กิน
เห็ดป่าหลากหลายชนิดก็สิเกิดรวมกันในหม่องนี้แหละจ้า ลักษณะป่าก็สิเป็นโล่งเตียน ย่างก็ง่าย ยุงก็บ่หลายจ้า เบิ่งแต่ลักษณะการแต่งโตโลดค่ะ หนามบักเล็บแมวก็บ่มีค่ะ ใส่กางเกงขาสั้นก็บ่เป็นหยัง ย่างไปย่างมาวนอยู่แต่หม่องเก่า ก็กลับมาหม่องเก่า ก็ได้เห็ดคือเก่านี่แหละค่ะ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งเด้อจ้า ดอกเพิ่นกำลังงามอีหลีค่ะ
ได้ไหม เห็นไหม
กะจั่งว่าย่างเลาะๆ ย่างวนๆ เวียนๆ หม่องเก่านี่ล่ะ กลับไปกลับมา เบิ่งดูค่ะ ครีเอเตอร์ใหญ่เพิ่นกะ อุ้ย ตื่นเต้นกับเห็ดแฮงเด้อจ้า เฮามาเบิ่งเห็ดในกะต่าลาวเนาะ ว่าลาวได้น้อยได้หลายปานใด นี่ลาวก็เก็บเอา เก็บเอา บ่สนใจไผเลยเด้ กิจกรรมดีๆ แบบนี้อยากให้ซุคนมาได้สัมผัสอีหลีค่ะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน เด็กน้อยก็ย่างได้แบบสบายๆ เด้อจ้า พ่อแม่ผู้ใดอยากพาเด็กน้อยมาเปิดประสบการณ์ อยากมาหาเห็ดแบบนี้ก็เชิญเด้อจ้า ช่วงปลายเดือนหน้าเห็ดก็สิเริ่มห่าง เห็ดก็สิเริ่มสิบ่มีแล้วเด้ค่ะ อย่าพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้เด้อ ฟ้าวมา
การหาเห็ดก็เหมือนกับการเสี่ยงโชค แล้วแต่ใครจะเจอ
เอ๋ ว้าว วู้ วู้
เดี๋ยวน้องอยู่ยายเจ้า
ปาด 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 เอ้ย
ยายแจกกับเพิ่น
อีพ่ออีแม่
อีพ่ออีแม่เอ้ย
อีพ่ออีแม่ เอายัง จับแล้วนะ
โอ้ ป๊าด อุ้ย โอ้โห
ของเขาสิ เอาดู นี่คือเห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดกอแดง เขาเรียกว่าเห็ดกอแดง นี่ไง
โอ้
เอาขาเขาลงเลยคุณยาย เห็นไหม มันชอบมีดอกเดียวเนาะ
ยิ้มหน่อยสิ เย้ เปิดประสบการณ์เด็กๆ ออกจากป่าเห็ดมา เฮาก็สิมาล้างทำความสะอาดแบบนี้แหละค่ะ ก็สิเป็นการตุ้มการโฮมกินข้าวนำกันจ้า ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้แหละค่ะ ผู้ใดมาผู้ใดก็ติดใจเด้อจ้า แนวกินก็แซ่บ บรรยากาศก็ดี ลงโตแฮงค่ะ การต้อนรับขับสู่จากผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือน ก็ดูแลเทคแคร์ดีดีค่ะ ผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศช่วงหน้าฝน เชิญเลยเด้อค่ะ บ้านสวนอาทิตย์อัสดงค่ะ อยู่ซีกตะวันตกของบ้านสาวัตถี บ้านสวนหลังนี้รองรับคนได้หลายอยู่เด้จ้า มีที่นอนหมอนมุ้งให้เลย ถ้าเกิดว่าบ่นอนก็บ่เป็นหยังค่ะ อยากมาเก็บเห็ด ทางบ้านสวนเพิ่นก็ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อจ้า หรืออยากมาแวะเยี่ยมชมบ้านสาวัตถีชุมชนของเฮาค่ะ หม่องท่องเที่ยวหลายคือกัน เป็นแหล่งเป็นหม่องเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมที่ดีแฮงค่ะ เทิงสมัยเก่าเทิงสมัยใหม่ปรับใส่กันได้แบบสมบูรณ์ สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมของชุมชนของเฮาเด้อค่ะ ทางกูเกิลได้ค่ะ หรือสิเข้าในหน้าเพจค่ะ สาวัตถีวิถีสุข แอดมินเพิ่นก็สิอัปเดตข้อมูลชุมชนของเฮา รวมถึงข่าวสารที่น่าติดตามในเพจจ้า เบอร์ติดต่อบ้านพัก 0958328182 ติดต่อแม่แขกได้เลยเด้อค่ะ ยินดีบริการ โอกาสดีๆแบบนี้ ปีละเทื่อเท่านั้นเด้อค่ะ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เด้อ หายากแฮงแท้เด้